สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เรื่องแล้วครับวันนี้ได้เรื่องอีกแล้ว
มึงมีเรื่องทุกวันแหละ
เป็นเหตุ
สังเกตได้
ใช่ ครับเนื่องจากว่าผม ไปเจอคลิปในโซเชียลมา เขาใช้มาม่าเนี้ยมาม่าต้มยำกุ้งกับมาม่าเป็ดพะโล้อะ ต้มผสมรวมกันเข้าไปในหม้อเนี่ย แล้วเขาบอกว่ารสชาติมันจะว้าวมาก พอดูแล้วทีนี้ก็ว้าวุ่นครับ เกิดอาการ
อยากจะว้าว
อยากจะลองบ้าง วันนี้ก็เลยต้อง ก็คือจะมาลองแหละเห็นเขากินกันแล้วบอกอร่อยอ่ะผมไม่เชื่อหรอกใครทำอะไรผมไม่เชื่อหรอกถ้าผมไม่ได้ลองเองกับตัว ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากกว่านี้ครับ อย่าเพิ่งไปเปิดดีรอมันนิดหน่อยนึง
เรือน้ำแห้ง
มาม่าต้มยำแอนมาม่าเป็ดพะโล้ครับผสมรวมกัน มันจะอร่อยอย่างที่เขาบอกไหม ลองดูรอลุ้น หลานดื้อว่ะเขาบอกมันยังรอดื้อก่อน
น่า ทุกคนจะใส่แล้วนะ
อื ม
ใส่เลยปะ
เอาสิ
แน่ อันนี้เผ็ดพะโล้ มาด
ต้องลองของมันต้องลอง เห็นแล้วอยู่เฉยไม่ได้ต้องลอง
บอกด้วยอันนี้อะไร
ไม่บอก แต่ที่ดูคลิปมาเขาใส่หมดเลยปะ
เออเขามิกไปเลยนะ <laughs> มึงก็เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ของผมจะใส่หมดนี่นะ
กูตบ
เก่าเกินเอาใส่ โอ้โหเทก็จะเทได้เนาะ โอ้กลัวมันเจ็บปะนีดอยู่นั่นแหละโอ้โห
ทำไมเนี่ยเราเป็นผู้หญิงนะ
ช้าเหลือเกินทำอะไรก็ช้า
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่เวลาอยู่บนที่นอนนะเงืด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 
<laughs> กูจะบอกว่าอย่างอื่นกูก็ไม่ช้านะ
ไม่แพ้ไม่หิวอยากลองอยากกิน
แล้วมึงไม่กดให้เครื่องมันลงไปละเต่า
แล้วแล้วช้อนมีมึงทำไมไม่ทำล่ะไงไม่ทำล่ะ เออ นี่ครับ
เป็นไงถ้วยโคตรเท่อะ
อยากให้ดูอยากให้ดูครับ หม้อไฟฟ้าน่ารักตะมุตะมีครับ
ว้าว
เสร็จแล้วครับเมนู มาม่าต้มยำกุ้ง
มิ
X มาม่าเป็ดพะโล้ครับจะอร่อยตามโซเชียลเขาหรือไม่มาลองดู
มิกก็ได้
อ่ะให้เกียรติคุณแอน
ขอชิมน้ำก่อนนะ นี่ค่ะ น้ำข้นคัก เฮ้ย
ได้เรื่องปะ
ได้เรื่องว่ะ
ได้เรื่องนะ อ่ะได้เรื่องนะ
อือหือ
เค็มแป๊ดเหลือบ
กูบอกแล้วว่าต้องมีรสชาติของน้ำทะเล เค็ม
แต่มันหอม
เออก็มันหอมเครื่องเทศจากเป็ดพะโล้
เออทุกคน มันจะออก เค็มอะเค็มแน่นอน แต่จะมีกลิ่นแบบเป็ดพะโล้ ก็โอเคนะ
อื้อหือ
พอผสมกันคล้ายๆกินอันนี้ใช่แล้วมาม่าหมูสับอะ แต่มีกลิ่นเป็ดพะโล้แต่ไม่ได้ความเปรี้ยวความอะไรอะ
อืม
ไม่เด็ด
เค็มนำ
เค็มเค็มนำมาก่อน แต่ก็ได้อยู่นะมันหอมอะ
เฮ้ย เค็มเผ็ด อือหือเวอร์ตลอด ได้ ขอกิน ถั่ว
<coughs>
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
อืม อร่อย
มันก็อร่อยแต่มันแต่มันเค็มว่ะผมว่ามันออกไปทางเค็มเนี่ย
มันเค็ม เค็มแล้วก็ตามด้วยเผ็ด
มัน
ไม่มีหวานไม่มีเปรี้ยวใช่ไหม
พูดยากอ่ะ อืม
แต่ก็กินได้
เค็ม เค็มแต่ก็กินได้นั่นแหละอย่างที่บอกก็กินได้มันกินได้อยู่แล้วแหละ
แต่ไม่แบบ ว้าว no
อืม ไม่ต้องเชื่อพวกเรา เอาไปลองทำตามดู
แล้วคุณจะรู้ว่า
เพราะว่าเราก็ทำตามเขามา ก็ถึงได้บอกอะ อร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกันลิ้นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่มันก็กินได้ไม่ขี้เหร่หรอกแต่บอกก็เลยว่าเค็มเออเค็ม
ตามด้วยเผ็ด แค่นั้นแหละรสชาติในหม้อเนี้ย
เหมือนว่าก็ต้องไปปรุงเอาอะ
ใช่
แล้วแต่ความชอบคนเนาะ
แต่อันเนี้ยเราเขาเรียกอะไรเพียวๆก็ได้
เพียวๆเลี้ยว
แอนให้ถ้าเต็มสิบ ให้เจ็ดพอ
ๆโอ้โหผมเอาไปสักหก
แต่ถั่วแบบ แต่พอกินกับถั่วมันว้าวนะ
ดีอ่ะ อืม ถ้ากินไปกินมามันก็ดีนะ
อืม
ได้ถั่วฝักยาวด้วยช่วยมันแบบกรุบๆก็ดีนะ
ถั่วฝักยาวมันมีความหวานหน่อยนึง
ไปลองทำตามกันดูครับอยากรู้ก็ไปลองทำตามกันดู เฮ้ย น้ำเพียวๆอืม ถ้ากินไปกินมาไม่ขี้เหร่ว่ะ
ว้าว เหมือนหน้าตากูปะ
สวยสวยเป็นคนหน้าตาดีรูปร่างดี สวยในในโลกนี้ไม่มีใครสวยเท่าแล้วสวยดูดี
อุ้ย น้ำลายหก
ครับ กินไปกินมาก็ได้อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ ถั่วเนี่ยผมว่าถั่วเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญนะ
ใช่
ทำให้แบบไม่เลี่ยนเลย เฮ้ยได้อยู่ก็ได้อะให้ผ่านนะ
คลิปนี้ เมนมาดีว่าพี่จ๋าพูดความว่าได้อยู่กี่กี่รอบแล้ว ไอ้กินถั่วมั้งปะเอากิน อือหือ เอาจริงอะถั่วแม่งกรุบเนาะ
อืม
เลิศเลิศ <coughs> เลิศเพราะว่ามันร้อน
อืม ได้อร่อยร้อนร้อนคล่องคอ ก็ เดี๋ยวกินต่อดีกว่า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สิงห์อยากลองอยากรู้อะไรเห็นอะไรเราก็จะมาลองทำให้ดูครับไม่ต้องเชื่อพวกเราเพราะเราก็ไม่เชื่อคลิปที่ดู
เราเลยมาลอง
ใช่โอเคใครอยากรู้ก็ไปลองครับมาม่าต้มยำกุ้ง X มาม่าเป็ดพะโล้ครับ ลิ้นใครลิ้นมันแต่สำหรับเราก็ผมให้ผ่าน
แอนก็ให้ผ่านถ้าใครกินรส เค็มเผ็ด ว้าวแน่นอน
อืม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้เราทำอะไรก็เม้นต์กันเข้ามาได้นะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
กินกินอ่ะกินกินอ่ะ อือหือบักบัก